พบกสินนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพและคุณชูศรี ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการ ที่การตอบรับหรือต้อนรับกับทีมงานของเราเป็นอย่างดีนะครับ สอนรามปีนี้อายุสิบแปดขวบแล้วครับพี่น้อง สิบแปดขวบแล้ว แสดงลิเกมาก็ย่างเข้าสิบเอ็ดปีปีนี้ นี่ครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้องความสนุกสนาน ยังอยู่กันอีกมากมายครับสำหรับท้องเรื่อง ชิงรักหักสวัสดิ์ตอนไผ่แตกกอนะครับ อย่าลืมครับคืนวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องวัดทับทันนะครับ ชมกันสองคืนเลยครับพี่น้อง อย่าลืมมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับมากันวันๆสักนิดหนึ่ง นี่ครับ เพลงสอนรามของเราขี่ม้าควงทวน สองดาวตลกขี่หมูควงมีด นี่ครับ เมื่อคืนไปขี่ม้าแถวพัทยาใต้มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนวันก่อนนู้นไปอยู่ชะอำ และก็ยี่สิบก็อยู่ ราชบุรีครับเมื่อคืนไปอยู่โน่นเมืองชลครับพัทยา เดี๋ยวคืนนี้พบกับพี่น้องชาวอำเภอทับทันอุทัยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพิจิตรอีกแล้วครับพี่น้องนี่ แล้วก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ซอยเจริญกรุงหนึ่ง ใกล้กับโรงหนังเฉลิมกรุงนะครับกรุงเทพ และยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็มาวัดทับทันนี่ครับพี่น้อง งานการแสดงของเรามีกันเรื่อยๆครับมีกันตลอดครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะขี่ม้าขี่หมูนะครับ หากว่าเรามีความพร้อมเพรียง เหยาะย่างนะครับนี่ครับ พี่น้องมองขึ้นมาแล้วมันก็ดูสวยงาม เหมือนว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพี่น้องทำงานอะไรสักอย่างนี้นะครับงานชิ้นนั้นก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีครับนี่ครับ นี่ครับม้าหนึ่งตัวนะครับหมูอีกสองตัวนี่ วันนั้นร้องอูดอูดไงครับคนชื่ออูดเดินมาหาเลยครับพี่น้อง นี่ครับการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้ ง นี่ครับเขาเรียกขี่เป็นวง นี่ครับพอขี่เป็นวงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเหลือแบนเนื้อครับเหลือเป็นแบน ไอ้นุ่นชักเหลือกักเดียวแล้ว เฮ้ย ฮะ เฮ้ย จบการแสดงไว้เรื่อยครับพี่น้อง อ้าว เอ๊ ตอนนี้